ทุกคน ข้อยสิพามาเบิ่งของแซ่บข้อยเด้ ข้อยปลูกไว้งามงาม มาเบิ่งจ้า มาเบิ่งจ้า ตามมาค่ะทุกคน นี่นะคะทุกคน นี่งามคือข้อยว่าบ่เจ้าว่า นี่อยู่แบบนี้นะคะทุกคน ของชอบข้อย ข้อยปลูกไว้นี่งามงามหลายทุกคน หวานก็หวานแซ่บก็แซ่บเด้อจ้ะ แม่กอใหญ่กอใหญ่ ใหญ่แฮงหลายพู้นน่ะ ปาด ปาดปาดปาด ใหญ่แฮงค่ะทุกคน พู้นน่ะ เดซ้ายเดขวาไปพู้น เบิ่งกอเพิ่นพู้นน่ะ แตกขยายออกมาเนาะ สิแม่นใหญ่คัก ปาดปาด แซ่บก็แซ่บหวานก็หวานจ้ะทุกคน พู้นพู้นพู้นออกไปพู้นเป็นกอเดียวเด้อจ้ะทุกคน ป้าทองก็ชอบชอบกินเนาะจ้ะ ชอบมากจ้าทุกคน เขาเรียกว่าอะไรนะ อ้อยดำ อ้อยดำนะคะทุกคน เนาะ ป้าทองก็มีอ้อยสวยๆมาฝากจ้า